มานี่เร็วเร็วเร็วพามา เร็ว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 มานี่ยูกิโอมา Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันอุ้ยนิ่งๆสิลูกเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเช้านี้คุณออกกำลังกายแล้วหรือยังนะครับวันนี้มีหัวข้อ topic ใหม่ครับสัตว์เลี้ยงคู่ใจนักปั่นคืออะไรครับนี่ ของผมเป็นน้องหมาแล้วกันนี่จริงๆมีน้องนกด้วยนะฮะนี่ วันนี้เรามีทั้งน้องหมาและน้องนกเฮงๆป๊าป๊าไม่เล่นแล้วนะ นี่น้องยูจิ โอ้โหตาเหลืองเหลาดีจังเลยถามเพื่อนๆครับเพื่อนๆมีสัตว์เลี้ยงเป็นอะไรครับหรืออยากเลี้ยงสัตว์อะไรก็ได้นะคอมเมนต์มาได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยว เอา เอาหมาไปเก็บก่อนและจะออกไปปั่นแล้วนะฮะนี่อืม bye bye ลูก bye bye ครับเดี๋ยวเจอกันครับ Good morning ครับเพื่อนๆ Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับพบกับผมครับป้อมพัฒน์ผลครับสุดหล่อสายแว้นครับรับการเอ็นครับปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางทั้งในและต่างประเทศเป็นไงบ้างครับเช้านี้คุณออกกำลังกายแล้วหรือยัง เออ อากาศช่างสดชื่นนะครับ ไปครับ ก็ขณะนี้ผมอยู่บริเวณวัดไซม้า นะไซม้าใต้ครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันจะเป็นร้านกาแฟ ร้านอาหารที่ชิลมากเลยสังเกตใกล้เปิดแล้ววันๆใกล้เปิดแล้วเห็นไหม นี่ วันนี้ออกสายครับที่ออกเช้ามันก็เลยถ่ายไม่ได้สวัสดีครับประจุครับนี่ร้านประจุ ไปดูระดับน้ำกันครับ เราต้องใช้ทางลัดทุกทีครับเนี่ยวัดไซม้าใต้ อู้ เลยไอ้เจ้ยโดนลงน้ำเลยนี่ ไปครับ ลงน้ำเลยปั่นลงน้ำระดับผมนี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วเนี่ยเพื่อนเพื่อนโดนน้ำน้ำน้ำไม่เอาไม่เอาโอ้ สวัสดีครับผมป้อมพัฒน์พลครับสุดหล่อสายแว้นครับรับงานเอ็นครับปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางทั้งในและต่างประเทศนู่นนะครับพบกับผมนะครับป้อมพัฒน์พลนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เช้านี้คุณออกกำลังกายแล้วหรือยัง <laughs> โอเคเป็นไง เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับวันนี้ออกสายครับ <laughs> ออกสายก็เลยมีแสงหน่อยถ้าออกเช้าวันนี้มันจะมืดตื้อเลยถ่ายอะไรไม่เห็นนะครับนี่มาดูบรรยากาศภาพรวมกันครับเช้านี้ อ๋อดีนะเป็นนินจา บางคนก็เรียกผมไอ้แมงมุมบางคนก็เรียกผมนินจาอ่ะเอาที่สบายใจครับนี่ ด้านนู้นเดี๋ยวผมจะปั่นไปทางนู้นแล้วกันนะฮะสะพานพระนั่งเกล้านะครับวันนี้ระดับน้ำเช้านี้ระดับน้ำลดต่ำมากนะครับ เป็นกำลังใจให้ชาวสุพรรณบุรีนะครับน้ำรอระบาย ไหลมาเร็วๆนะฮะระบายเร็วๆสิน้ำลงขนาดนี้ปล่อยมันเลยเออ เออฮะไหลลงครับไหลลงนี่นี่สังเกตอัตราความน้ำเชี่ยวขนาดไหนนี่ดูเอานะยังไม่แรงสะใจเท่าไหร่ผมอยากให้น้ำลดครับสงสารพี่บุญลือครับคิดถึงพี่บุญลือนี่ อ่ะ ไปดูภาพรวมดีกว่า เช้านี้คุณออกกำลังกายแล้วหรือยังนะครับนี่ภาพรวมบรรยากาศกว้างๆให้ดูวิวครับเนี่ย วิวหลักล้านครับนี่ โอเคจากท่าน้ำวัดไซมาใต้เดี๋ยวสักครู่ผมจะไปทางวัดไซมาเหนือนะครับคือถ้าอ้อมไปทางนู้นต้องใช้ระยะทางตั้งสี่กิโลครับเดี๋ยวเราตัดไปทางนี้นะฮะแต่ตรงนี้น้ำท่วมมันต้องยกข้ามสะพานไปนิดหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรครับแบกๆไปอ่ะชัดเจนนะครับด้านหน้านี่โรงสีไฟเจียเม้งนะครับหรือที่เรียกกันในนามข้าวหงทองครับนี่สวยมากบ้านเขาปังมาก <laughs> โอ้โหคฤหาสน์ย่อมๆเลยครับนี่ริมน้ำด้วยอ่ะด้านนู้นคือสะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์นะครับ ไปแล้วไปทำงานดีกว่า อ่ะถ้าข้ามอ่า อ้อมสะพานไปฝั่งนู้นนะครับไกลๆก็จะเป็น สนามบินน้ำกระทรวงพาณิชย์นะครับสนามบินน้ำนะครับวัดชมพูเวกถ้าด้านนี้ก็จะเป็นวัดแดงธรรมชาติที่มีพญานาคเจ็ดเศียรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับนี่ ไปแล้วครับ โบสถ์หลวงพ่อใหญ่วิหารหลวงพ่อใหญ่เราผ่านมานะครับประวัติกว่าเจ็ดร้อยปีนะครับเป็นพระไม้ลอยน้ำมานะครับแล้วก็มาสร้างองค์สำริดครอบทับนะครับพรหลวงพ่อใหญ่ฝากไว้นะครับอย่าเจ็บอย่าจนรวยๆทุกคนทุกท่านนะครับโดยเฉพาะสุขภาพนะครับสุขภาพของคุณนะครับ ถ้าไม่ดี คุณจะติดลบทันทีนะ ถ้าสุขภาพไม่ดีนะครับติดลบแน่นอนครับเพราะว่ามีเงินเท่าไหร่ต้องติดลบต้องไปขายบ้านขายที่มารักษาตัวเองนะครับถ้าสุขภาพแข็งแรงไว้นะครับเดี๋ยวใจมันจะทำให้ใจดีขึ้นนะครับจิตใจแข็งแรงและคุณก็ไปหาเงินต่อนะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับด้านหน้าของผมคือหน้าของผมคือ นะฮะนี่ครับอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เพราะอะไรครับบริเวณแห่งนี้เคยเป็นป่าไทรม้าพักของพระเจ้าตากสินนะครับนี่ผมเลยไม่รู้ว่า เออ ชีวิตผมเกี่ยวข้องกับตรงนี้หรือเปล่า <laughs> นะฮะนี่ โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับนี่ บี เอ็ม ซี ผมสวยไหมครับเอ๊ะแต่วันนี้ผมเปลี่ยนเป็นคันนี้ดีไหมครับ The Legend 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 <laughs> อ่าแรงครับรถสวยครับ สวยนะครับแต่ผมเปลี่ยนเป็นคันนี้ดีกว่าเอาคันนี้ไปทำงานแทนแล้วกันเปลี่ยนใจแล้ว คันนี้ดีไหมครับคันนี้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 หรือจะคันนี้ดี แต่ คันนี้ก็น่าจะโอเคนะ น้ำยังน่าเป็นห่วงนะครับ กลางคืนน้ำก็ขึ้นมาประมาณใกล้ๆกับสะพานนะครับ โอ้ นะฮะช่วงนี้น้ำขึ้นน้ำลงยังตามรอบน้ำเย็นๆบางวันกลับมาน้ำเต็มเลย เอาว่าลองไปลุ้นดูเพื่อเจอเหยี่ยวแดงตัวละสองแสนครับไปวันนี้ออกสายเพราะกรณีนี้นี่เองนะฮะแต่ไม่ไปดูนกยูงนะครับนกยูงอีกสี่กิโลครับ เพื่อนผมเองเพื่อนผมผมมีเพื่อนเป็นยอดมนุษย์เห็นไหมเจ้านี่ แล้วจะหาว่าคุยอยากขี้เหร่อยากขี้เหร่อ่ะ ผมมีเพื่อนเป็นยอดมนุษย์เยอะนะครับนี่ ยอดมนุษย์ตัวเขียว ไอ้แมงมุมและก็กัปตันอเมริกาเห็นไหมเพื่อนผมเยอะนะ นักมวยก็มีนะ แหมเพื่อนผมเป็นนักมวยก็หลายคนนะเมื่อกี้วิ่งผ่านไปอยากมีปัญหากับผมเด็ดขาดเพื่อนผมนักมวยเยอะ ผมรู้จักพี่บัวขาวด้วยแล้วพี่บัวขาวรู้จักผมป่าวะเนี่ย <laughs> ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับป้อมพัดผลนะครับสุดหล่อสายแว้นนะครับรับงานเอ็นครับปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางทั้งในและต่างประเทศโอ้โหครับเช้านี้คุณออกกำลังกายแล้วหรือยังครับ เข้ามาในสถานที่ปิดโซนปิดนะครับ safe zone ผมก็กล้าเปิดเผยใบหน้าจริงเอ้ยไม่ใช่เปิดเผยตัวจริงหน่อยนะครับ จักรยานพื้นฐานคือการทรงตัวนะครับ อย่าทำแบบนี้เด็ดขาดมันไม่ดีนะครับห้ามทำห้ามทำนะครับ ล้มมาไม่เจ็บก็อายนะครับ แต่ถ้าอยากทำ ไปขี่จักรยานล้อเดียวให้ได้ก่อนแล้วมาคุยกัน ไปขี่ล้อเดียวให้ได้ก่อนผมบอก แล้วค่อยมาคุยกันนะ อ่ะ ขี่ล้อเดียวได้ก่อนแล้วค่อยมาคุยค่อยมาหัดนะครับ <laughs> อยากบอกว่าโอเค เช้านี้คุณออกกำลังกายแล้วหรือยังนะฮะ เมื่อวานมีเรื่องเล่าอุทาหรณ์เล็กๆนะครับเตือนไว้นะครับสำหรับผู้รักสุขภาพที่ชอบออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะครับ ถ้าคุณวิ่งในสนามสถานที่ปิดนะครับเอาเถอะคุณอยากจะใส่หูฟังคุณจะไม่สนใจโลกภายนอกเอาที่สบายใจตามใจคุณเลย แต่ถ้าคุณวิ่งริมถนนขอร้องเถอะอย่าใส่หูฟังครอบหูเด็ดขาดเพราะคุณจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยรถบีบแตรคุณก็ไม่ได้ยินรถมาใกล้ๆคุณก็ไม่ alert คุณไม่ระวังตัว ถนนนะครับมันไม่ใช่สนามเด็กเล่น ไม่ใช่สนามวิ่งที่เป็นสถานที่ปิดรถยนต์มันมีตลอดเนี่ย ผมเลือกได้ผมยังไม่ปั่นทางถนนเลย ผมยังปั่นในซอย ปั่นในสถานที่ปิดของผมแบบนี้ นะฮะ คุณอะไรจะกล้าวิ่งริมถนนขนาดนั้นแล้วคุณก็ต้องระวังตัวด้วย นะฮะ ถนนจริงอยู่ ถ้ามันมีทางเลือกมันก็ต้องแชร์ทางกันรถก็ต้องให้ความระวังเช่นกันขับก็ต้องช้าๆอย่าไปใกล้คนมาก นะเห็นจักรยานก็หลีกๆทางไปไม่ใช่บี้ให้จักรยานตกถนนไปเลย กูสะใจเบียดแม่งตกถนนไปเลยเบียดจักรยานคันนี้มันไส้มันนัก อะไรประมาณเนี้ย อ้าวไม่ดีนะครับอย่างนี้ เราต้องแชร์ทางกันนะครับ เนี่ยทางแยกทีไรผมก็จอดเดิน แมนพอ ผมไม่เคยปั่นข้ามอ่ะ นะฮะ เมื่อวานก็ อุบัติเหตุที่นอตปาร์คครับไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับ ก็ไม่อยากจะบอกว่า ใครผิดแต่แน่ๆรถยนต์ผิดชัวร์ตามกฎหมายเพราะรถยนต์มันรถใหญ่ใช่ไหมครับ ยังไงเวลาโดนคนเนี่ย เจ็บอยู่แล้วครับผมยังสงสารคนเลยกลัวจะพิการหรืออะไรต่ออีกโอ้ยลำบากเลย นะฮะอย่าทำอย่าทำนะ แล้วก็เรื่องความเร็วนะครับการใช้ทางนะฮะถ้าในซอย สถานที่ราชการนะครับ หรือว่าอ่า เขาก็จำกัดความเร็วที่ประมาณหรือสถานที่ส่วนบุคคลเนี่ยขับความเร็วไม่เกินสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คุณจะขับเขาได้เหยียบเป็นร้อยหรือเปล่า มันไม่ควรนะครับ พลาดมาไม่คุ้มนะครับ อย่าลืมนะครับเจ็บไม่เท่าอายนะครับเสียเงินเสียทรัพย์บางทีลงข่าวหน้าหนึ่งแม่งดังอายโหเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงอีกไม่ไหวไม่ไหวไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าเสี่ยงดีกว่า นะฮะรักกันอยู่กันด้วยความรัก ค่อยๆคุยกัน แบ่งทางกันไปนะครับ แล้วถึงที่หมายพร้อมๆกันช้านิดช้าหน่อยไม่เป็นไร นะฮะแต่ถ้ามันพลาดเนี่ยคุณเสียเวลาเป็นปีเลยขึ้นศาลขึ้นคดีนะครับอย่าทำอย่าทำ ด้วยรักนะครับเตือนไว้นะครับจากผมครับป้อมพัดพลสุดหล่อสายแว่นครับ ที่ถนนเส้นนี้นะฮะ ทางจักรยานล้วนๆครับทางคนวิ่งอยู่นู่นเห็นไหมด้านขวานี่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 แต่เนื่องจากคนไม่คนไม่ค่อยวิ่งเลยครับมันรก มันก็เลยไม่รู้เป็นทางคนวิ่งเห็นไหมเขาก็มาวิ่งกันที่ถนนจักรยานแต่ไม่เป็นไรผมก็แชร์ทางก็ให้เขาไปก่อนทีก็ต้องแบ่งทางกันไปครับ นะฮะ รถอย่าขับเร็วเกิน ทางที่ส่วนบุคคลสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับเตือนด้วยความหวังดีครับไม่อยากให้เกิดครับ เจ็บแล้วมันเสียทรัพย์เสียเวลาด้วยครับ โอเคแล้วเวลาทำอย่างอื่นดีกว่า สวัสดีครับ ไฟแดงครับรอไฟแดงครับเดี๋ยวจูงข้ามครับ <laughs> กลับเข้ามาถนนเส้นที่เราคุ้นเคยนะครับ <laughs> safety zone นะครับโซนปลอดภัยนะครับอันตรายก็อาจจะมีบ้างครับหมาโกรธนะฮะหรือล้มหรืออาจจะรถที่ออกเข้าออกจากบ้านนะฮะ บ้านหลังนี้เหมือนเดิมครับ ตั้งตุ๊กตาหมาไว้หน้ารถแล้วรถคุณจะไม่มีรอยขนแมวเพราะแมวจะไม่ยุ่งกับรถคุณโอ้เจ๋งครับพี่ครับ อ่ะ ทักทายน้องหมาเบื่อยังครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนตัวบ้าง เนี่ย อันเดียวกับที่บ้านเลยเดี๋ยวมันต้องเห่าว้าวไหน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 นี่นี่นี่รถนี่รถนี่ ว้าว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 มาแล้ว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  หมาดุหมาดุเหมือนที่บ้านเลย เห่าแล้วต้องวิ่งเป็นวงกลมด้วยนะ งับหางตัวเอง อ่ะ มา กัดกัน ตื่นแล้ววันนี้ตื่น ชาร์จแบตมาดีหลับสบายดิ เอาครับพี่เจอเลยครับ เมื่อวานใครขี้เกียจใครหลับในนะ อ่ะไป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  เออ ไม่ชินสักทีห้าปีแล้ว เอาเร็ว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 ทำทำผลงานหน่อยเร็วใครถึงก่อนเอา จะเอ๋ไปละ ครับนอนฟ้าครับ อ่ะ คุณว่านี่ครับเพื่อนๆเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับพบกับผมนะครับป้อมพัฒพลนะครับสุดหล่อสายแว้นนะครับรับงานเอ็นครับปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางทั้งในและต่างประเทศนะครับ อ่ะ เช้านี้เป็นไงบ้างครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับสับขาหลอกเพื่อนๆเริ่มถ่ายคลิปตั้งแต่ออกจากบ้านยันวัดไซม้าเหนือใต้ ตัดเส้นทางบางส่วนไปเปลี่ยนเส้นทางมาเพื่อจะได้เห็นมุมมองที่แตกต่างกันนะฮะ จะได้ไม่เบื่อครับ เนี่ยครับ setting zone ของสโมสรราชพฤกษ์ นอร์ทปาร์คคือโซนนี้นะครับ มุมอื่นมีรถยนต์ครับไม่เหมาะกับการวิ่งนะครับ และก็การวิ่งริมถนนแบบนี้พึงระลึกไว้นะครับ มันคือถนนครับ มันไม่ใช่สนามเด็กเล่นผม confirm ไม่ใช่สนามกีฬา มีรถวิ่งผ่านนะครับ ไม่ควรใส่หูฟังระหว่างวิ่งเพราะคุณจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับเสียงรถวิ่งคุณก็ไม่ได้ยินสวัสดีครับแข็งแรงเลยครับ นะครับคุณก็จะไม่ยินอะไรมันอันตราย นะฮะ ไม่อยากให้เกิดครับเมื่อวาน ไอ้เส้นนี้ไม่มีรถแต่อีกเส้นหนึ่งมีรถและทางแคบด้วย ใส่หูฟังวิ่งไม่ควรไม่ควร นะฮะ ถ้าใส่หูฟังคุณก็ถ้าไม่ใส่หูฟังคุณยังได้ยินเสียงคุณยังรู้คุณยัง alert ว่ามีรถมาอันนี้คุณใส่คุณอยู่ในโลกส่วนตัวคุณไม่รู้เลยว่ามีรถมาข้างหลังคุณอาจจะก้มเก็บของจังหวะรถมาพอดี เรื่องน่าเศร้าครับ อ่ะ อ่ะชีวิตดำเนินต่อไป นะ พรุ่งนี้ผมมีนัดกับชายหนุ่มนะอาเจี๊ยบผมลุงป้อมและอาเจี๊ยบ อาเจี๊ยบ จะพาไปตะลุยสนามมังกรวันพรุ่งนี้นะครับ ช่วงเช้านะครับนัดอาเจี๊ยบไว้หกโมงสิบห้า ไม่แน่ใจอาจจะมีสาวแคทมาแจมอีกคนนึงหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวรู้กันวันพรุ่งนี้นะครับ โอเคครับปั่นปลอดภัยครับสวัสดีครับ ถนนพระราชจำยอมของการประปานครหลวงนะครับตรงนี้ยังกว้างครับจุดเกิดเหตุเมื่อวานแคบมากสวัสดีครับพี่แข็งแรงครับ <laughs> เนี่ยครับแต่รถตู้เราก็ขับค่อนข้างต้องขับสามสิบครับนี่ อันนี้ดี สวัสดีครับพี่ นะ เออตรงนี้กว้างจุดเกิดเหตุเมื่อวานแคบเป็นคอขวดพอดีเลย แล้วถนนมันไม่มี คือหลายทางคนก็ไม่วิ่งหรอกครับมีต้นหญ้าแล้วบางทีมีงูเขียวด้วยขอบอก ผมปั่นจักรยานผมเจองูอยู่ข้างทางเนี่ยบ่อยมาก เส้นเนี้ย คนก็เลยไม่อยากปั่นด้วย งูมีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับเคยเจอทั้งงูเขียวงูบางที เลื้อยๆขวางถนนเอ้ยงูยาวๆไม่รู้อยากรู้ว่างูอะไรขับผ่านปุ๊บฟึบชูคอมางูเห่าครับชัวร์ จริงๆครั้งนั้นแถวเนี้ยแหละเลื้อยปึ๊ดงูเห่าห้องเลย ก็ต้องระวังครับ มันก็อย่างเงี้ยธรรมชาติเยอะข้างในมัน พื้นที่โล่งๆเลยครับ ซากงูเห่าก็เคยเจอคนงานตีตายกลางวางผึ่งให้เราตกใจเล่นขี่จักรยาน <laughs> ไงก็ต้องแชร์ทางกันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีครับจากผมป้อมพัดพลสุดสแบนครับ คนอื่นก็ยังเข็นขึ้นเลย แล้วผมอ่ะ ระดับผมแหมไม่มีครับเลยเฮ้ยครับ แอบแซงครับแอบแซงแข็งแรงแข็งแรงครับ <laughs> เดี๋ยวแล้วแหลงแซงทั้งซอยครับ อ่า นะ หาสถานที่ปิดอย่างนี้ดีกว่าวิ่งรอบๆอย่างนี้ยังปลอดภัยกว่ารถไม่มี แต่ล้มไปมันจะมีคนรู้ไหมเนี่ย ฮะ อย่างผมผมเปิด จี พี เอส ไว้นะครับมีเพื่อนสนิทผมนะครับครอบครัวนะครับ ภรรยาจะรู้ว่าผมขี่ไปไหนมาไหน ถ้าหากผมหายไปเธอก็คงจะรู้ว่าจุดสุดท้ายของมือถือมันอยู่ตรงไหน นะฮะ ก็เปิด จี พี เอส ไว้ ให้เธอ tracking ได้ตามสบายใจเอาที่สบายใจไม่ไม่ปิด นะฮะ อ่ะ ไป morning walk ข้างหน้าแล้วกัน คุณ morning ครับเพื่อนๆเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับโอ้โหวันนี้แดดแรงเลยนะครับ เช้านี้คุณออกกำลังกายแล้วหรือยังนะครับเมื่อวาน เอ้ยหลังจากผมโพสต์ใน Facebook ไปก็มีกระแสกลับมาทั้งคนด่ารถตู้คนด่าคนรักสุขภาพเอาเอาที่สบายใจแต่ผมก็บอกผิดทั้งคู่แหละประมาทนะฮะ ไม่อยากให้เกิดหรอกครับ อ่าอุบัติเหตุ นะฮะ ถ้าเมื่อวานเขาไม่ใส่หูฟังก็อาจจะดีอาจจะได้ยินเสียงรถ อันนั้นก็ขับเร็วโอ้นะฮะมันจวบกันหมดเอาว่าขอให้หายปลอดภัยปลอดภัยนะฮะให้หายเป็นปกติแล้วกันกลัวจะไม่ปกติเนี่ยแหละ อ่ะ โอเคครับเช้านี้คุณออกกำลังกายแล้วหรือยังนะครับวันศุกร์นะครับคู่กับสีฟ้านะครับอยากใส่สีเขียวครับรู้สึกเมื่อวานหลอนๆก็เลยอ่ะขอสะท้อนแสงให้รถเห็นๆหน่อยแล้วกันนะฮะถุงมือแดงๆไว้ก่อนนะสีตัดๆกันบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเช้านี้ผมมี วันศุกร์มีอะไรครับวันศุกร์ถ้าคนตามผมดีๆเรามี meeting ครับตอนเช้าเรามีปาร์ตี้ก๋วยจั๊บไข่สองร้านโกพุทธนะครับสำนักงานใหญ่การประปานครหลวงนะครับราคาไม่แพงอร่อยอร่อยเข้มข้นนะครับ อ่ะคนละครึ่งรัฐบาลหมดแล้วครับเหลือเหลืออยู่แค่ เหลืออยู่สองบาท <laughs> ลุงตู่ผมรักลุงอยากกู้ให้มากนะฮะหนี้สาธารณะเรามีเท่าไหร่เก้าล้านล้านบาทเท่านั้นเองเมื่อวันที่ห้าตุลาคมโหแล้วลุงจะกู้อีก หนึ่งจุดสามสี่ ล้านบาทเออ นะฮะเช้านี้คนละครึ่งก็ยังมีน้ำส้มครับมี วันสุดท้ายที่ผมใช้แล้วเพราะผมเหลืออีกสองบาท <laughs> เดี๋ยวต้องรอวันที่หนึ่งมีข้าวเหนียวหมูฝอยมีข้าวผัดปูอ่าเรายังมีนะฮะโอเคครับไปกราบพระแม่กันไปละ ไกลๆด้านขวานะครับศูนย์ราชการนะครับนี่ โรงเรียนทุ่นสองห้องนะครับ ที เค Palace ที เค Place หรือ Palace ไม่รู้จำไม่ได้นะชื่ออ่ะไม่ได้ไปกินนานแล้วหลายปีแล้วยิ่งมีโควิดยิ่งไม่ได้ไปไหนเลย อิชเอานอกบ้านไม่ได้กินเลยครับร้านอาหารยังไม่ได้กินนอกบ้านเลยซื้อกลับมาใส่ถุงทุกทีเลยกินที่โต๊ะ เดี๋ยวครับ มันก็ไม่อร่อยครับกินคนเดียวบางที กินส้มตำอย่างเงี้ยโอ้โหซื้อมากินคนเดียวนั่งหน้าคอมมันต้องแย่งกันใช่ไหมมันจะได้มีรสชาตินะ อ่าคนเราต้องมีสังคมครับ เฮ้ยทำไมนกตัวนั้นสีดำอ่ะ เออนกกระยาง อ่ามีคันหนึ่งแล้ว อ่ะ เนี่ย ธรรมชาติ ลื่นนะครับถนนอย่างนี้ ไม่ใช่ไม่ลื่นนะครับ ลาดกันล้มพลัดเหมือนกันครับ <laughs> อ่ะไปละเก็บกล้องก่อน ครับเข้ามาใน safety zone นะครับของการประปานครหลวงนะครับเดี๋ยวไปกลับพระแม่ข้างหน้ากันครับไปครับ ขับชิวๆครับ <laughs> นี่ช้าๆเลยนะเนี่ยนี่โคตรช้าเลย ปกติผมขับ เอ วี สามสิบห้าครับ เร็วกว่าถนนกำหนดอีกกำหนดให้สามสิบ คนดีครับป้าแม่ครับผมจะเป็นคนดีผมให้สัญญาครับผมจะเป็นคนดีครับนี่ ทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจล้วนไม้ หลักสมัคร ที่ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงลบไม่คลาด เอกราชไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกยอมเป็นชาติ เฉลิมประเทศชาติไทยทวีชัยชโย ก๋วยจั๊บไข่สองมาแล้วครับนี่อยากที่เหล่ที่เหล่ แปดโมงแปดนาทีวันนี้เรามีก๋วยจั๊บไข่สองร้านกบพุทธนะครับน้ำส้มนะครับมี ข้าว ข้าวอะไรฮะข้าว ข้าวมันทั้งไก่ทอดไก่สับนะครับนี่ไก่ทอดไก่ต้มนะครับมีหมูฝอยมีหมูทอดคนเดียวไม่แบ่งใครด้วยเออ <laughs> มื้อเช้ามื้อเช้า เช้าผมไหมกินกันไหมกินกันไหมอ่าอย่าลืมออกกำลังกายและทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์นะครับด้วยรักจากผมครับป้อมพัดผลสุดหล่อใส่แว่นบ๊ายบายครับ อืม